สวัสดีครับสวัสดีมาแล้วครับเพื่อนๆวันนี้มา Review งานซ่อมรองเท้าเลยนะครับวันนี้มาดูงานซ่อมรองเท้ายี่ห้อ fitflop ครับ ยี่ห้ออะไรอ่ะเนี่ย fitflop นะ fitflop อะไรสักอย่างนะรองเท้าตัวนี้มีราคานะ2-3 พันนะคู่หนึ่งมันมีทั้งรองเท้าหูหนีบแล้วก็รองเท้าใส่ลำรองอย่างนี้นะฮะคล้ายๆคัทชูนะครับแต่ตัวนี้อาการหลุดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆติดกาวแล้วไม่อยู่นะเพราะว่ารองเท้าตัวนี้ยางตัวนี้ค่อนข้างจะ ยืดแล้วนะครับห่างกันเยอะติดกาวไม่ได้ได้แค่ติดแล้วก็มาเย็บนะครับเพื่อนๆรองเท้า fitflop มันเข้าเยอะ เข้าแบบจุกๆช่วงนี้ fitflop ทั้งหูหนีบแล้วก็แบบลำรองแบบนี้แบบคัทชูนะเข้าเยอะอาการก็คือกาวหลุดเลยครับไม่มีอะไรรองเท้า fitflop ส่วนมากกาวมันก็ดี คู่หลายพันนะคู่หลายพันแต่กาวมันก็ดีก็มาเย็บและติดกาวร้านผมนะครับร้านบ่าวติก็นะชื่อร้านอยู่ข้างหลังนะครับก็มาดูวิธีการติดกาวแล้วก็เย็บแต่กาวติดไปแล้วนะครับเพราะกาวไม่ต้องสอนเยอะเพราะคงทำกันเป็นใช่ไหม เย็บก็คงทำกันได้มั้งแล้วแหละช่างนะครับแต่ว่าคนที่มีรองเท้า fitflop ไม่ว่าจะเป็นหูหนีบหรือว่ารองเท้าคัทชูมาติดกาวแล้วเย็บร้านผมนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บนะครับ เย็บก็เย็บด้านข้างไม่ต้องเซาะร่องครับตอนนี้เป็น ก็เรียกว่าเป็นยางนิ่ม ยางนิ่มเซาะร่องไม่ได้นะเพื่อนๆนะเย็บเลยเย็บเลยนะครับเย็บเลย ก็วิธีการเย็บตัวนี้ผมก็เย็บจากด้านข้างก่อนนะ เพราะว่าบางคนเย็บด้านในแต่เย็บด้านในก็ได้อะเย็บด้านในเย็บไปเก็บสวยนิดนึงนะครับแทงเข้าแล้วก็ดึงออกไอ้ยาวแขนหนึ่งปันสองรอบก็ได้ก็แทงเข้าไปนะครับแทงระวังมือตัวเองนะครับ ตะเข็บเย็บประมาณสักครึ่งเซน ครึ่งเซน นะฮะเย็บอย่างนี้ครับแทงเข้าดึงออกสอดได้ก็เย็บ นะตะเข็บเย็บครึ่งเซน ดู ให้มันเป็น ให้มันเรียบร้อยคือหมายความว่าเย็บให้มัน ไอ้ตางตรงหน่อยนะเย็บให้ตะเข็บตรงหน่อยครับตะเข็บนี้เย็บไม่ตรงนิดนึงนะครับ ก็เย็บให้เป็นแถวตรงหน่อยนะครับแถวต้องหมดตรงประมาณนั้นนะครับ ก็สายตาเราก็มองเอานะครับ กะเอานะครับให้มันตรง ตัวนี้มันซ้อร่องไม่ได้เพราะเป็นยางนิ่มนะครับยางนิ่มอย่างนี้ซ้อร่องไม่ได้ นะซ้อร่องก็ไม่สวยเย็บแบบนี้เลยนะครับนี่รองเท้า fitflop รองเท้า fitflop นี่เป็นรองเท้าที่มีราคานะหลักหลายพัน นะถูกๆก็พันกว่าบาทรองเท้าหูหนีบก็เข้าเยอะนะครับส่วนมากก็มาติดกาวกาวหลุดเย็บข้างประมาณนี้แหละครับแต่ตัวนี้เป็นคัทชูผู้หญิงนะครับหนังแท้นะครับตัวนี้ fitflop fitflop หรือว่า fitflop ฟิลลอบหรือว่า fitflop ย่อเดียวกันนะครับผมก็งานภาษาอังกฤษเห็นเขียนว่าฟิลลอบ น่าจะฟิลลอบหรือว่า fitflop แล้วแต่จะอ่านนะฮะเพื่อนๆตัวนี้ เนี่ยโลโก้แบบนี้นะครับก็ตัวนี้มาเย็บกันตอนนี้เดี๋ยวเย็บให้ดูสักครั้งนะเพื่อนๆนะสาธิตให้ดูคนไหนฝึกงานเย็บรองเท้า ก็ดูไว้นะครับแทงก็ไปดึงออกนะครับแล้วก็สอดได้แล้วก็ดึงบางคนเย็บเดินหน้าบางคนเย็บถอยหลังแต่ผมถนัดถอยหลังนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ว่าการใครจะเย็บเดินหน้าถอยหลัง ผมถนัดถอยหลังผมก็เย็บถอยหลังนะครับ คู่นี้ลูกค้าเคยติดกาวเองแล้วไม่อยู่ นะผมติดกาวง่ายก็ติดกาวแล้วก็เย็บอย่างนี้นะครับถึงจะอยู่รับประกันเลยเย็บแล้วไม่หลุด รับประกันยันลูกบวชนะครับมาเย็บร้านผมไม่ต้องกลัวรับประกันยันลูกบวชนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมเย็บไปเรื่อยๆได้ครึ่งข้างนะฮะเย็บรอบนะครับ ร้านผมเย็บและติดกาวราคา150 บาทนะครับรองเท้า fitflop ย่อนี้ก็เย็บ ไม่แข็งมาก ก็แทงได้สบายๆนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเย็บเสร็จผมให้เพื่อนๆดูนะ เดี๋ยวเย็บไปเรื่อยๆมาดูว่าเสร็จจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆนะ นี่ fitflop ครับมาเย็บและติดกาว ครับผมบทสรุปของรองเท้า fitflop เนี่ย fitflop <laughs> fitflop เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆนะเย็บตัวนี้เย็บมีตะเข็บข้างเดิน วนๆให้ดูรอบๆด้วยกันนะครับตัวนี้ fitflop นะครับรองเท้า fitflop นะของแท้หนังแท้นะครับตัวนี้หมดอายุกาวเย็บ แล้วก็ติดกาวตอนนั้นนะครับถึงจะอยู่เพราะฉะนั้นก็ใครมีรองเท้ายี่ห้อ fitflop ก็มาเย็บร้านผมนะครับเย็บอย่างเดียวกาวไม่อยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเย็บรอบนะครับ fitflop นะฮะสีดำคนไหนมียี่ห้อนี้มาเย็บเลยนะครับรับประกันเลยรับประกันยันลูกบวชนะครับเย็บแล้วยาวๆใช้ยาวๆแน่นอนครับเพื่อนๆคนไหนติดตามและกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะรองเท้า fitflop เย็บและติดกาวครับ